แม่ป้ากินข้าวต้มกุ้งแล้วจ้าข้าวต้มกุ้งหม้อบักใหญ่หนึ่งนะ
ต้มกุ้งใส่ปลาคอ
ข้าวต้มกุ้งใส่ปลาคอจ้า ใส่กุ้งปลา นี่
ฮ้อนบ่แซ่บ มักเย็นเย็น
ปลาคอทอดก่อนได้อจ้านะ
ทอดก้อนแล้วมันยังบ่คาว
มันค่อยบ่ขาวว่าซั่นว่า
ใจสดสดมันเหม็นคาว
เอาบัดกุ้งจะคือใส่สดสดกันนะ
กุ้งเนาะ
ก็คือบ่ทอดก่อน
ไม่ทอดหรอกกุ้ง
ข้าวต้มทรงเครื่องจ้าข้าวต้มปลา ข้าวต้มกุ้งใส่ปลาคอ นะจ้ามาสดหอนๆน้ำกัน แต่ป่าเราก็มาไข่ห่อนแล้วปล่อยมันเย็นก่อนแล้วอ่ะ คือบ่เอิญพี่น้องมากินแล้วบัดน้ำก็เฮ็ดก็จังเอิญไหนเอิญผู้นั้นผู้
เอากูได้ว่ากูบ่เอิ้น กูก็เอิ้นเขายุ่งสั้นด้วย เจ้าของหูหนวกบ่ได้ยินเนาะหูใส่
อันน้ำข่อยอันน้ำข่อยเฮ็ดแล้วว่าท่านได้กินใส่ปากกัน
เสียงไฟ
เอิญผู้นั้นผู้นี้มากินแต่แม่ล่ะอยู่หั่นล่ะก็เลยอยาก
เขาย่างมาก็เอื้อนเขาด้วย ยามมึงเฮ็ดมึงก็แม่นหรอมันย่านมึงเหมิดน่ะ
ท่านได้อันท่านได้วางหมอท่านได้ไปเอิญผู้นั้นผู้นี้มากินนะจ๊ะ
หวงคายมันเฮ็ดซากเฮ็ดแล้วก็สิ ข้านเฮ็ดแล้วก็ซากเฮ็ดแล้วก็สิที่กิน
คือนัวได้ไหมป้า
เอาบ่นัวบ่แซ่บกับน้ำปลาผงชูรสใส่ลงไปกันด้วย
นัวแม่เนี่ยแม่ นัวแล้ว เจ้าจางที่จะขึ้นน้ำปลามาใส่
เอามาซื่อๆนี่ล่ะ หาจาง
แซ่บจ้า ข้าวต้ม ข้าวต้มนะอีแม่ป้าแล้วเอาข้าวเหนียวใส่จักน้อยหนึ่งงั้นแม่จ้าเนี่ยข้าวเหนียวมันเหลือ แต่มันติดเป็นอุ้ยตุ้ย
บ่ใส่ดอกแต่ว่าเสียดายเขา
เออ
บ่ทิ่ม
อืม
เอาไปแปรเฮ็ดแนวอื่น
หันบัตตากไว้แต่ทอดอะ
อืม
มาใส่อังกฤษเลย
เออ บ่ตากไว้ถ้าทอดก็ต้ม บ่ต้มก็อุ่น
คุ้นเข่าคุ้นน้ำจ้ะ
มันทิ่มไปซุ่มเพิ่นได้หรือเขาเลี้ยงหมาพาใหญ่ย้อนเขาด้วย
คุ้นเข่า
คุ้นเขาคุ้นน้ำตัว บ่ได้กินข้าวมันก็ตายแต่มื้อเกิดเพิ่นว่า
อืมเว่าเรื่องเนี่ยก็ ติดกันเลยเนาะแม่ป้าเนาะงานขาวดำก็ได้
ว่างเขาไปเขาก็ไปกันละ ว่างไผว่างมันล่ะ
เด็ก จะอยากหอดว่าง่ายไปเลย
อยากฮอดกูขี้คร้านรำคาญ กูหึงบ่ฮอดจักเที่ย
การรำคาญผู้ใด
คร้านมึงบ่
นี่มันรำคาญเนี่ย
กินกูก็บ่ได้กินดีเฮ็ดก็เฮ็ดกูเฮ็ดสู้กิน
เป่าอยู่เจ็บเจ็บอยู่คือจัง
กูบ่มักฮ้อนเนาะ
หาจานมาสดนอนๆน้ำกันข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้มกุ้งใส่ป่าปลาคอย่างดีเลย